ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับแนนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา ตกแต่งบ้านนี่เองนะคะ ตกแต่งบ้าน บ้านอันสวยงาม นี่เราจะมาตกแต่งบ้านกัน นี่นะคะเราจะตกแต่งเตียงก่อนคนหนึ่งนะคะ เตียงแล้วก็อะไร เตียง แล้วก็ นี่นะ แล้วก็เอาต้นไม้ไปไว้บน
รายการร้องแตกต่างกันแต่มีวิธีเหมือนกัน
ไม่ใช่
หัวใจรักและการร้องเพลงของพวกเขาก่อนที่จะเป็นชนะครับ
นี่ นี่ นี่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 ได้ นี่ เอาไว้ตั้งโชว์สวยงามดี
สัปดาห์หน้าไปพบกับครั้งที่6กับความสนุกที่มากกว่าเดิม
แล้วก็หน้าต่าง ต่างก็จะได้ นี่เป็นไง สวยงาม นี่นะสวยงามมาก ตอนนี้พี่กำลังแคสเกม เอ๊ะ นี่เราจะเอามาไว้ตรงนี้
เขาบอกเลิกแล้วก็ เขาบอกว่าเขามีคนใหม่
นี่ สวยงาม
แต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน รายการต่อไปสนุกไม่แพ้กันครับ กับรายการไมค์ทองคำเด็ก
นี่สวยงามมาก พอเราแต่งบ้านเสร็จเราก็จะไปนี่กัน บ้านก็ไม่มีอะไรเยอะเราก็ไปซื้อเอา นี่ เดี๋ยวเราจะไม่กินข้าวก่อนเราจะไป ไปตกปลากัน
รายการต่อไปเป็นรายการทั่วไป
นี่เราสวยคนเดียวเลยนะ นี่ พี่สวยคนเดียววู้ จริงกับเบบี้คิดถึงตลอดเวลา พี่จะคิดถึง แฟนใหม่ตลอด นี่ผู้ชายคนนี้มาแล้ว ผู้ชายคนนี้มาแล้ว ดีค่ะ
คือจริงๆ
เราต้องบอกว่า
เด็กๆอะค่ะ
ดีค่ะ
ชอบค่ะ ชอบค่ะ
ดีค่ะ ดีค่ะ อ่ะ ฉันพูดอยู่คนเดียวเหรอ คุณผู้ชายจะวิ่งไล่แปะฉันเหรอ ไม่ได้หรอก
เพื่อนยังเพี้ยนเลย
ไม่เพราะค่ะ มากค่ะ
โอ้
มันทำให้หนูมีความสุขค่ะ
งามเลิศมาก มากมาก
ว่าหนูชอบร้องเพลง
Hi.
เพลง
I love you.
ไม่รู้ค่ะ
โอ้ย เขินตายเลยอ่ะ อี บี ใครเหรอ บี
และไม่ว่าเหตุผลของพวกเขาคืออะไร
เออ สำหรับวันนี้ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย ยังไม่จบเท่านี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกช่วงหน้า
เท่าไหร่เนี่ย
นี่ คุณผู้ชายอย่างอนเขาเนาะ
ร้องลูก
อยากจะพิสูจน์ตัวเองว่า
สำหรับวันนี้ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย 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 อ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ บ๊ายบาย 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 กดไลค์ กดแชร์